แต่ที่นี่ของ พิฆเนศเขาจะแปลกกว่าใคร เป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นองค์แรกประเทศไทยด้วย ก็ออกทีวีหลายช่องอยู่ เข้าไปด้านในไม่ได้ เข้าไปด้านในได้ต้องไม่กินเนื้อสัตว์เลย
อ๋อ
ครับ ต้องไม่ทานเนื้อสัตว์ ที่ลำปางเมื่อเช้าเยอะเลยนะเมื่อเช้าไฟเต็มเลย ว่านะ เขาไหม้ที่ไหนไม่รู้แต่ไม่ใช่สามสองร้อยปี ประเทศไม่ได้ เป็นคนที่แบบว่ารักพระพิฆเนศอ่ะแต่ผมรักปางนี้มาก
พิฆเนศอินเดียใช่ไหม เข้ามา มาแห่งแรก เที่ยวอินเดียเลย คนขายนะ ขายพื้นที่ แต่นะ โอ้ช้างเลี้ยงแบบ ไม่สาวนะ น่าผมว่านะ น่าสนใจนะ แวะผ่านมาเห็นโอ้โหมันสวยดี
สวยเนาะ
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะ
เอาเลยตามสบาย
มันสวยดี
ทำมาห้าปีแล้ว
อ๋อ
แต่งอีกนิดนิดหน่อยหน่อยก็สวย
อืม
แต่ค่อยๆทำที่นี่คนงานหายาก ต้องเอาคนกรุงเทพมาทำ
อันนี้ ถ้าอย่างนี้เนี่ยปั้นนี่ไม่ได้มั้ง
อันนี้เอามาจากกรุงเทพเลย
อ๋อ
ผมปั้นมาจากกรุงเทพแล้วก็ใส่สิบล้อมา เพราะว่า งาน ฝีมือไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้ของร้านหางดง ร้านที่หางดง
อ๋อ
รู้จักกันไงก็มา ประตูก็มาจากหางดง
อืม
ใช่นี่แหละชุดเนี้ยที่หางดง
เคยไปแวะอยู่
อืม หางดงก็
แกพิฆเนศแกเยอะนะ
ครับ
เยอะมาก
พิฆเนศเยอะพิฆเนศสร้างเยอะเลยทางเหนือเราเนาะ
ๆครับ
หลายที่ แต่ที่นี่ของ พิฆเนศเขาจะแปลกกว่าใคร เป็นผู้หญิงเนาะ
เออเนาะ
องค์ประธาน เป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นองค์แรกประเทศไทยด้วย ก็ออกทีวีหลายช่องอยู่
แล้วแล้วแล้วผู้หญิงนี่เรียกเรียก
เรียกวินาเรียกวินายกี
พิฆเนศ
นี่ก็เพิ่งเมื่อวานผมก็เพิ่งกลับมาจาก ที่ศาล ไปขึ้นศาลกับเขา
อืม
เขาก๊อปของเราไง
ที่ไหน
ที่คนกรุงเทพ ก๊อปไปขาย ก็เลยไปขึ้นศาลกับเขาเมื่อวานก็ไป
อันนั้นคือ
แวะไปไอสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติ ไปหลายที่เมื่อวานเพิ่งกลับนะนอน
องค์นี้ใช่ไหมพี่
ข้างในอยู่ข้างในเป็นผู้หญิง
ข้างในนู่นเหรอ
ข้างใน
อ๋อ
ข้างในนู่นเลย ไปถ่ายดูได้
ครับ
ก็ออกทีวีอยู่เยอะ แต่ดีว่า ต่อไปมันจะเป็น สมบัติอยู่ลำปางเรานี่ไง
ใช่
อยู่ที่เถินใช่มีที่แอล
อย่างน้อยก็
ใช่คนจะมาแอลมาอะไรเรื่อย ก็สร้างไว้
มันไม่ได้ ง่ายๆนะ
ครับกว่าจะได้แต่ละอย่าง
<laughs> ดู ใช่
ยาก สีนี้ผมทากันเองงานผมปั้นกันเอง
อืม
เอ่อเมียผม ทาเองอยู่เนี่ย สองปีครึ่งจนปีนี้มันภาษาเราแก่แล้วไม่ไหวก็เลยไม่ให้แกทา แล้วปอดไม่ดี ปอดไม่ดีเพราะว่าแถวนี้จุดไฟเยอะด้วย
อืม
ดันควันอ่ะสู้บ่ไหว
เออใช่
เนี่ยดันควันมันนักเลยเนี่ยก็เลยงานยังไม่เสร็จเลย แต่ไม่ให้แกทำแล้วทำไม่ไหวแล้วเหนื่อย
โอ้งามแต่
ทำแล้วเหนื่อย ก็เลยสู้ไม่ไหว ได้แค่นั้นนะครับเข้าไปไม่ได้ เข้าไปด้านในไม่ได้ เข้าไปด้านในได้ต้องไม่กินเนื้อสัตว์เลย
อ๋อ
ครับ ต้องไม่ทานเนื้อสัตว์เลยถึงจะเข้าห้องของท่านได้ เป็นองค์แรกประเทศไทยนะครับที่อื่นไม่มี แต่ตอนนี้ว้าวุ่นแล้วเพราะว่าขึ้นศาลนักเลยหลายเจ้า
แล้วพี่ไป นึกยังไงมัน มาสร้างกันที่
อ๋อผม
หรือว่า
ศึกษาที่อินดูมา
แต่ที่ที่อื่นมันมีใช่ไหม
ที่ ประเทศไทยเราอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
แต่ว่านี่มันต้องมา
ผมเป็นคนแรกที่มี
มาต้นของเขาจากทางนู้น
จากต้นแบบอยู่ที่อินเดียแต่ตอนนี้ปัญหาเกิดอยู่ที่ว่าอินเดีย คือ สี่พัน ปีเนาะก็เหมือนแทบจะสาบสูญแล้ว
เขียนชื่อมา
อืม
ก็เหมือนแทบจะสาบสูญแล้วตอนนี้ผมอ่ะ เป็นคนที่แบบว่ารักพระพิฆเนศอ่ะแต่ผมรักปางนี้มาก ผมก็เลยสร้างท่านขึ้นมา แต่การสร้างอ่ะไม่ใช่อยู่ดีๆเราอยากมาสร้างที่นี่หรอกท่านฝันบอก มีที่สี่ไร่ถนนสี่เลนเอาไหม ตอนนั้นผมมางานที่ลำปางเนาะขากลับบ้าน เห็นป้ายขายที่มันล้ม ก็ขึ้นมาเปิดป้ายดูเนาะกลับรถมาเปิดหนูมันนำหน้าออกจากป้ายมา
โอ้
ผมก็บอกเจอละ เราดูใน Google Earth อะตรงกลางแผ่นดินที่เราเดินเมื่อกี้มันจะมีคำว่าโอมาลอยขึ้นมาในแผ่นดิน เปิดตอนนี้ก็เจอนะไม่เท็จพูดเปิดมาก็เจอเลย ผมก็ซื้อวันนั้นอะแล้วก็อยู่มาเนี่ย ก็ทำมาเรื่อยสร้างมาเรื่อย
ใช่เลยเนาะ
ทำมาเรื่อยสร้างมาเรื่อย ก็เหมือนแบบต่อไปก็บอกลูกบอกเมียเนี่ยทำไปเราตายไปไปไม่ได้ ก็เป็นของสมบัติจังหวัดไปอะไรไปเพราะว่าอย่างนั้นนะคุยกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพอเสร็จสิ้นดีอะไรเงี้ย แล้วก็ดูงานไปว่าอะไรไป ริมตรงตึกนั้นทำเป็นโอท็อปนะต่อไป ให้คนชาวบ้านค้าขายฟรี แต่ตอนนี้ดูก่อนว่าจะไปยังไงต่อเพราะว่า ไอ้ควันมันเยอะ สู้บ่ไหว ปอดเสียหมดเลย นี่ก็ยังบางนะเมื่อเช้าเยอะเลยนะเมื่อเช้าไฟเต็มเลยนะไอ้ควันอ่ะ ผมไม่ที่ไหนไม่รู้แต่ผมได้ข่าวอยู่สองวันผมไม่อยู่หรอกกรุงเทพเพิ่งจะลงมา เหรออ๋อในดอย อันนั้นเป็นวัตถุมงคลที่มีทำออกทีวีอยู่อะ
อ๋อ
ออกช่องแปดสิบแปดตอนนั้นอ่ะ โหนกระแสก็ออก ไทยรัฐอะไรออกหมดละที่เนี่ยออกเยอะ
คือมันคือห้อยไอ้ใส่
ใช่ใช่ใช่
แขนออก
แล้วก็อยู่ดูแลก็มีผมนี่แหละ
ตราวสัน ความร่ำรวย
มีผมมีเมียมีลูก อ่าตอมอ่าคนอะไรนะคนต่างประเทศไม่มี ไม่ใช่ชื่อว่าวัดแขกแล้วคนแขกจะมีไม่ใช่
ใช่เราก็ต้อง
เราหมายความว่าเราสร้างสไตล์แบบเนี้ยถ้าทางเหนือเขาก็เรียกว่าพิพิธภัณฑ์หรือว่าเทวาลัยใช่ป่ะ
อืม
แต่ของผมอ่ะคนเขาเห็นทรงนี้เขาคนไทยภาคกลางส่วนมากเขาจะบอกว่าวัดแขกวัดแขก
อืมแล้วก็บางคนไม่รู้เอ้า
แต่จะพูดให้ฟังว่ามันไม่มีมีผมนี่แหละเป็นเจ้าของชื่ออาจารย์ช้างหิมาลัยครับเนาะ
เก่งมากเลย
ไม่มีหรอกครับคนอินโดนีเซียคน นู่นนี่นั่นมีผมนี่แหละอยู่กับเมีย
อาจารย์ช้างผมเคยเคยได้ยินนะ
ครับ อาจารย์ช้างหิมาลัยครับ
อ๋อถึงว่าเราเคยได้
ที่ออกช่องทีวีแปดสิบแปดโหนกระแส ไทยรัฐช่องแปดเวิร์คพอยต์ออกทุกช่องอะครับผมเป็นซินแสฮวงจุ้ย
อื
คนไม่ค่อยมีเงียบ
ต้นไม้มันไม่ค่อยมีเนาะ
เงียบ
อาจารย์มันมันดู
มันที่เถินนี่มันร้อนประเทศไทยอ่ะพี่มันปลูกยากมันทำยาก
ร้อนเนาะ
เมษาเนี่ยโอ้
ใช่แล้วก็คนงานหายากก็รู้อยู่เนาะ อะไรก็ยากหมดละ ง่ายอย่างเดียวคือจะมายืมเงินอ่ะง่าย
มามากันเต็มเลย
ผมเจอเจอแทบทุกวัน
โอเค เอาไม่ไม่รบกวนแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับเอาครับโชคดี
ครับ
ครับร่ำรวย ขอบคุณที่มาแอบ
ยอดครับ
เบอร์โทรผมก็น่ะติดต่อได้
ได้ครับ
เบอร์โทรมีอยู่ตรงนั้น มีอะไรก็โทรหาผม
ได้
ครับมีเที่ยวเลย คนมาแอว แต่คนลงเฟซบุ๊กเยอะนะ ก็ดูมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่มีอะไร ดีอยู่ เพราะว่าเราภาษาก็ในสิ่งที่ทำนะทำสิ่งที่ถูกต้อง
อาจารย์ทำอะไรนะ
อันนั้นน่ะเหรอ
ครับ
อันนั้นจริงๆอ่ะใจผมมันจะสร้างไปอีกแล้วทำโอท็อปให้คนมาค้าขายฟรีแต่ตอนนี้บอกเอาละ ถอนแล้วถอนแรงแล้วว่าจะกลับกรุงเทพด้วยผมติดป้ายขายได้ไงพี่เห็นเปล่า
อ๋อขายตรงนี้เหรอ
ขายหมดเนี่ย
ผมนึกว่าข้างในอะไรนั่นอ๋อ
น่ะ ขายหมดนี่แหละผมจะกลับกรุงเทพหมดแล้ว เอาไหมล่ะ เอาไหมเกษียณเอาไป
เราเรา เราไม่เป็น มันต้อง เป็นทางนี้ก่อนเนาะ
ครับวันนี้บ่ได้เยอะหรอกยี่สิบห้าล้าน
โอ้โหอาจารย์
เนี่ยผมติดป้ายขายจริงๆนี่ไง
เดี๋ยวอาจารย์ขายได้ถ้ายี่สิบห้าล้านไม่ยาก <laughs>
ตรงนี้มันเป็นแลนด์มาร์กอะครับจริงๆแล้วแต่เขาใช้ชื่ออย่างนี้ไงเพราะว่าคนที่นี่เขาชอบเรียกแบบนี้แต่จริงๆมันเป็นแลนด์มาร์กเป็นที่ท่องเที่ยว
อ่าใช่ ใช่ใช่ โอเคครับ
มันก็เหมือนมันก็เหมือนที่ พิพิธภัณฑ์อ่ะ แต่ที่นี่เป็นแลนด์มาร์ค
แล้วนี่เห็นง่ายเนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปหา
ครับขอบคุณครับ
ผ่านมาก็เห็นครับสวัสดีครับ
ฝากไปลงช่องด้วยนะ
ครับผม
อยู่ช่องไหนเดี๋ยวไปดู